ครับ สวัสดีครับ ผมคนสองล้อแซ่ไหล วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะ ผมมาถึงบริษัท อาร์ เอ็น ดี นะ พับม้วนเหล็กม้วนของเฮียนะ อยู่ที่บ่อวินศรีราชานะครับ วันนี้ผมจะมาเสริมหล่อกันถึงที่เปลี่ยนบรรยาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนี่เจ้า Road Glide นะครับ เจ้า Road Glide ST เลยตัวใหม่ ร้อยสิบเจ็ด นะครับ เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึงใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาเสริมกันเยอะพอสมควรนะครับ นี่ วันนี้จัดเต็ม วันนี้จัดเต็มนะครับ จะมีอ่า ด๊อกกิ้ง แล้วก็มีเล็บหมี มีพิงหลัง มีไฟ มี Apple CarPlay นะครับ แล้วก็มาติดตั้งท่อนะครับ วันนี้ อ่ะ เดี๋ยว คนสองล้อแซ่ไหลนะครับสำนักคนสองล้อแซ่ไหลก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ วันนี้ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อย ก็จะได้ไม่เหงานะออกมาทำอยู่นอก นอกสถานที่บ้างในร้านอาจจะเหงา โอเคครับ ขอบคุณครับ
เราไม่ต้องวิ่งไปนู่น
สวัสดีครับ ผมคนสองล้อแซ่ไหล Road Glide ST ร้อยสิบเจ็ดใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้ก็ได้มาออกงานที่บ่อวินศรีราชาครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ทุกรายการที่ใส่เข้าไปก็โอเคเลยครับผมนะ ขอขอบพระคุณครับคนสองล้อแซ่ไหลขอบคุณครับ